สวัสดีครับเรามาเล่นเกม Call of Duty กันนะครับ แม่หลุดแล้วครับ
เอา
รอแป๊บหนึ่งครับ
ไอ้ยี่ตู่ไอ้ยี่ตู่ อะไรคือพูดเล่นเล่นเล่น ได้เล่นเลย ฮะ ฮะ ช่องนายช่องนายช่องเก่าช่องนี้ ช่องแบบเดิมแบบทางอะไรวะ อะไร เบอร์เหรอ อ๋ออัปเดตละ
อัปเดตหลายรอบแล้ว
อัปเดตยังไม่เล่นเลย ยังงงเลยมีปืนอะไรบ้างเนี่ย เอาปืนแบบเล่นประกอบประกอบก็พอแล้ว ทำไมไม่เอาช็อตกันมันลากวงกูมา
ลากหัววงกลม
ดึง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  ดึงดึง ตองดองดึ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 ง ดึงดึงดึง ดึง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  ดึงดึง
เทเลยเทเลย
ประเด็นไม่เป็น
ถ้านายได้ผมบิ๊กมัม สั่นสั่นเร็ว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 สั่นกับประตู แม็กรอแป๊บว่ามีผลอะไร โนโนโน
โอ้นี่นอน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 ไม่เอาไม่เอา ผลนายกาโคตรก้อนเลย
ใช่เขาก็กากไป สั่น
สั่นโคตรสั่นเนี่ย อะไร นี่ผลโคตรไก่เลยเอาผลเอาผลแบบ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 นี่นี่ไม่ใช่แบบแบบโง่ๆอ่ะแบบควาย คนไหนว่า เอาคนนี้ไหม คนนี้ไหม
เอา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  ทำไมเหมือนหน้ามาทำไมเหมือนหน้า
เหมือนหน้าใหม่มา
เน็ตผมกากมากเลยครับ
โอเปโอเปโอเป ไม่ได้เน็ตกากต้องหรอ ต้อง
แป๊บเดียวเจ็ดสิบเอ็ดเลย
พูดอะไรพี่นี่เหรอ
เฮ้ยเอาเอาเอา
หืม
ถ้านายเอานายจะแปลงร่างลงดันได้เลย
yes yes เอา yes yes ช่วยดู
เกือบมาแล้วครับ
ถ้าเผื่อกินอ่ะ
อืม นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ
พูดอะไรไม่ละไม่ละ
มาแล้วครับ
จากหน้าของคนนี้มา ออกไปแล้ว เอาพระ เอาพระยังไม่เสร็จเลย มันหน่อย นั่งอะไรเนี่ย โอ้ดาว ยิงกัมพูชาเลยอ่ะ อืม ปั๊บไปเลย เอาไปเอา เอาเอามา เอาไปอ่ะ เอา ฮะ หืม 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 เอาไม่ได้เลยเออลืมไปนายใช่
เดี๋ยว
แย่ฟินิก ไปแล้วฟินิก อ้าวได้ไหม
ยังยัง เอาเรียบร้อย ไม่ทัน ตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
I do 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 โอเคเสร็จละ ประตูใช่ไหมอ๋อ ได้อยู่เอาผลกัน I do อ๋อรู้ละ มันอ่านอังกฤษไม่ออกว่ะ
ปามาแล้วปามาแล้ว
เฮ้ยเรา โอ้ไม่ได้
มาแล้ว
อืม อืม ตัน กับประตู ไม่เอาบทยาง มึงเอาหัวโคตรกลางเลยไอ้โอ้โห อืม ล้มเหลวล้มเหลว ประตูก็ได้อ่ะเอา
ผมเคยเล่นแล้วครับ อันนี้โทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ
เอาภาพสูงไปเลย
เนี่ยเหรอ
อ๋อไหนอ่ะอ๋อนี่ยิงยิงยิงก็เลย
อู้ปืนนี้แหละฉันถนัดตาม
อืม ได้ไหมเอาประตูไป ยกเลิกไม่ได้ I do want this โอ้โหอ่านไม่ออกว่ะ คนคนนี้ก็ได้ นั่นแหละเอาไปทั้งหมดเลย เอาไป เอาพอแล้ว ทนได้
เราไปเล่นกันเลยนะครับ
โอ้โหกาวิตี้ ไม่ได้ที่นี้ผมได้ แต่ทำไมเลยอ่ะ
เริ่ม
เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันมีทุกผลเลย
นี่ผลอะไร
เนี่ยทุกผลเนี่ย
มังกรเลยเหรอ
เออ
มังกรกับผลโมจิ แบบทั้งหมดในช็อปเลยเหรอ บิ๊กมัมก็มี
เออ
นี่ครับเรามาเล่นกันเลยครับ ผมจะใช้สเต็ปโปนะครับ ผมใช้มีดนะครับสเต็ปโปของผม
มังกรนี่หว่า โอ้เขาถือผลมังกรด้วย ยอดเลย
ลงไปไหนอะ เฮ้ยมันฟันไม่ได้
โอ้
Contact with enemy.
นายใช้ปืน ทำไม เดี๋ยวนายตายเอง สกอร์ปีไนท์แล้วครบแล้วไม่ตายเลย
เอื้อ
ถือโคตรหาโคตรหาฉันเอาผลโมจิว่าผลอะไรดี กดรัวๆกดรัวๆให้ตายเลย
ใคร เอ็ม วี พี อ่ะนี่ดีเดย์ห้าหก เอ็ม วี พี ว่ะ ชื่อใครเนี่ย ใช้สเต็ปโปรนะเนี่ย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ